เขาหยิบมีดเขาแทงผมเลยแทงแทงโดนแต่โดนเกาะไม่เข้าสุดท้ายก็คือผมต้องหันกลับไปยิงสกัดนัดหนึ่งครับ
แล้วเราได้ทำร้ายตำรวจไหม
โดนยิงครับ
โดนใครยิง
โดนตำรวจครับ
เราเอามีดไล่แทงตำรวจเปล่า
ผมป้องกันตัวครับ
เนี่ยมันหยิบแม่แรงเนี่ยให้ให้กูหยิบอาวุธออก
ฮะ
ผมโดนเขาเอา
อะไรนะ
เอาข้าวเอ้ยข้าวแกะเอา
เอาข้าวแกง แล้วแล้วเราได้ทำร้ายตำรวจไหม
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
เราได้ทำร้ายตำรวจไหม
อ๋อ
อ่ะเราเจ็บเป็นอะไรเจ็บอ่ะ
อ๋อข้อมือมันรัดครับ
ไม่แล้วไม่เจ็บเป็นอะไรที่ขา
เออโดนยิงครับ
โดนใครยิง
โดนตำรวจครับ
อ่ะแล้วเราไปทำอะไรตำรวจ ฮะ
อ๋อ
เราไปทำอะไรตำรวจครับ
นายนาย
เราเอามีดไล่แทงตำรวจเปล่า นะ
ผมป้องกันตัวครับ
อ๋อผมป้องกันตัว อ่ะแล้วเราเป็นอะไรอ่ะถึง
เพราะว่าผม โอ้
เราเมาไหม
ผมไม่ได้กินเหล้าครับ
เออแล้วเราเราอาละวาดไหม
เพราะว่าเขาโอ้
ก็คือว่าได้รับแจ้งเหตุครับแล้วทีนี้ก็ไปตรวจสอบพอไปตรวจสอบเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็เจอ
อ่า
ผู้ต้องหาเนี่ย เดินอยู่รอบรถ เดินอยู่รอบรถเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สงสัยว่าเขาบอกว่าเป็นรถเขาแต่รถเขาเนี่ยมีการโดนทุบกระจก
เออ
แล้วเบาะเบาะคนขับเนี่ยมันมีรอยเลือดแต่ผมสอบถามผู้ต้องหาว่าพี่มีบาดเจ็บตรงไหนไหมเขาบอกว่าเขาไม่มีบาดเจ็บทีนี้ผมก็เลยเดินไปถามเขาบอกว่า
อ๋อ เออ
เอาถ้าพี่ไม่ได้บาดเจ็บเนี่ยรอยเลือดมาจากไหน
เออ
พอจังหวะนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ยืนอยู่ระยะประมาณนี้แหละเขาหยิบมีดเขาแทงผมเลย
แทงกี่ครั้งครับ
แทงมาครั้งเดียวแล้วผมก็วิ่งหันหลังวิ่งตั้งหลักเลยครับ
โดนไหมครับ
แทงแทงโดนแต่โดนเกาะไม่เข้าครับ
โอ้มีเสื้อเกราะช่วยอยู่
ใช่ครับ
อ๋อแทงละครั้งเดียวเลย
แทงครั้งเดียวแล้วผมก็วิ่งหนีมันก็วิ่งมามาแทงผมอีก
วิ่งไล่แทงอีก
ใช่ผมก็สะดุดล้มแล้วก็ฟันโดนตรงนี้ครับ
อ๋อฟันโดนที่
กางเกง
กางเกง
ใช่ครับเพราะผมล้มซ้ายขานี้อยู่บนมันมันวิ่งมาฟันตรงนี้ผมซ้าย
ก็ก็จอดอยู่ด่านนี่แหละ
อ่า
เตรียมไปจ่ายเงินอยู่แล้วอะ
อ๋อเตรียมจะจ่ายเงินที่ด่าน
รถมันติดไง
อ่าแล้วคนนี้มาไง
ไม่รู้มันยังไงอะ
เปิดประตูมาเลยเหรอ
ไม่มันเคาะกระจกอะ
อ่าแล้วทำไงต่อ
มันเคาะกระจกมันบอกตำรวจปลอมมาตำรวจปลอมมันก็เลย เปิดกระจกลง
อ่า
กระจกลง ไอ้ผู้โดยสารเห็นเห็นมีดตอนนั้นบอกพี่พี่เอากระจกขึ้นเอากระจกขึ้น
อ๋อตอนนั้นมันถือมีดมาด้วย
มีดมาด้วยไง
อ่าแล้วก็ฟันเราตอนไหน
เอาฟันตอนนี้มันทุบกระจกไงเข้าไปไง
อ๋อตอนเราจะปิดกระจก
ไม่ตอน เออพอปิดกระจกไปแล้วอะมันฟันมันฟันตอนปิดกระจกแล้ว
อ๋อฟันกระจกแตกเลย
ใช่
อ๋อแล้วเดินมันโดนมือเรา
ไม่ มันจะเข้ามาในรถผมสู้ผมอยู่
อ๋อเราสู้สู้กับสู้เขาด้วย
โอ้ไปสู้เขาจะเขาก็โดนแทงดิ
อ๋อแล้วก็เป็นมวยด้วย อ๋อก็สู้สู้ได้อยู่
แต่มันมีมีดแค่นั้นแหละเสียเปรียบตรงนั้นแหละ
อ๋อเขามีมีดแต่เราไม่มีแล้วเราเป็นห่วงผู้โดยสารด้วย
ใช่
อาเจียนอยู่ครับ
อยู่ข้างบนนะนะ
ครับอยู่ข้างบนห้องเขา
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อนั่งอาเจียนอยู่
ครับ พอผมไปตามน้องอีกคนหนึ่ง ก็ว่าจะให้มายกขึ้นรถ
จะไปโรงพยาบาล
ครับ
อ๋อ
แล้วน้องคนนั้นขึ้นไปก็ รอบแรกไม่เป็นไร พอขึ้นไปอีกรอบสองเขาก็ถือมีดไปแล้วเขาก็แทงลงมาเลยไอ้น้องคนนั้นเลยปัดออกโดนเฉียดตรงมือนิดนึงหลังจากนั้นเขาก็ลงมาก็ทุบรถในอู่เลยหลังจากนั้นเขาก็เอาเขาไปเอากุญแจรถแล้วก็ ขับออกมาเนี่ยครับ
เป็นรถของใครอะครับ
รถผมครับผม
รถเราเลย
ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ